สวัสดีครับ พบกับผมช่อง DaTa PANYACHON เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีของมาแจกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นไฟล์หน้าปก Portfolio นะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ เมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ที่ชื่อ port3 นะครับ จากนั้นนะครับให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ แล้วเลือกแตกไฟล์นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์ port3 เข้ามานะครับ จากนั้นเปิดโปรแกรม Photoshop ขึ้นมา ไปที่ไฟล์แล้วก็ Open นะครับ ให้เราไปเลือกไฟล์ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ port3 นะครับ ก็เข้าไปคลิกแล้วก็ Open เข้ามานะครับ จากนั้นนะครับก็จะเจอหน้าตาของปกที่เอามาแจกนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สามารถแก้ไขชื่อได้ที่ผมทำเป็น XXX ไว้นะครับ ชื่อนามสกุลนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย แล้วก็โรงเรียนนะครับ ส่วนรูปนะครับ รูปใส่ตรงนี้ ตรงวงกลมสีขาวๆข้างในตรงนี้นะครับ เราจะมาใส่รูปกันนะครับ ให้เราคลิกไปที่คลิกซ้ายนะครับ ไปที่วงกลมสีขาวๆหนึ่งครั้งก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรามาที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือก Open นะครับ ให้เราไปเลือกรูปที่เราจะเอามาใส่ เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยนะครับ ผมใช้รูปนี้นะครับ ผมก็คลิกแล้วก็ Open เราก็จะได้แท็บรูปภาพเพิ่มเข้ามา1แท็บนะครับ จากนั้นให้เราดึงนะครับ ดึงแท็บข้างบนตรงนี้ลงมา ให้มันเปิดเห็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ดึงลากรูปภาพของเราเนี่ยนะครับ มาใส่ตรงนี้นะครับ ใส่ทับลงไปก่อนนะครับ ส่วนแท็บรูปภาพตรงนี้ก็ปิดไปได้เลย ทีนี้สังเกตนะครับ สังเกตว่า layer รูปภาพนะครับ ด้านขวาตรงนี้นะครับ จะต้องอยู่บน layer กรอบนะครับ ซึ่งตรงนี้เป็น layer กรอบนะครับ ที่ผมให้คลิกไปก่อนหน้านั้นนะครับ เวลาเราเอาภาพเข้ามา ภาพก็จะได้มาอยู่บน layer กรอบเลยนะครับ จากนั้นนะครับ เมื่อภาพอยู่ด้านบนกรอบแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ layer รูปภาพ1ครั้งนะครับ แล้วก็กดปุ่ม Alternate ค้างไว้นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาชี้ตรงกลางระหว่าง layer รูปภาพกับ layer กรอบนะครับ จะเห็นเป็นลูกศรสีดำๆชี้ลงแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกซ้ายไป1ครั้ง จากนั้นนะครับ รูปก็จะเข้าไปอยู่ในกรอบเรียบร้อยแล้ว ทีนี้การย่อขยายนะครับ เราก็ปรับเอาเลยนะครับของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เพียงแค่นี้นะครับ เราก็จะได้ ปก portfolio ของเราแล้วนะครับ ชื่นชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผลงานนะครับ เดี๋ยวจะเอามาแจกแบบนี้เช่นเคยนะครับ